น้องง่วงแล้วเหรอครับ โอ้ต้นข้าวกินนม แล้วก็ง่วงแล้ว มานอน ขึ้นมานอนกับพี่ไดโนเสาร์เหรอครับ ขึ้นมานอนกับพี่ไดโนเสาร์ ไง จะบ่ไหวแล้ว ไดโนเสาร์นี่ คือลืมตาอิงเหม่งว่ะ ตาโคโลเว้ยเฮ้ย คือบ่ง่วงคือต้นข้าวว่ะ คือบ่ง่วงเหมือนต้นข้าวว่ะ เฮ้ยต้นข้าวสิบ่ไหวแล้ว เฮ้ย วันก่อนเล่นไดโนเสาร์นึกว่าสิตายอ่องแล้ว คือบ่ตายเนาะ แต่ยามนี้ต้นข้าวสิบ่ไหวแล้ว เฮ้ย โอ้ย แอร์คือเย็นดีแท้วะ เฮ้ย เลียขนก่อน เฮ็ดความสะอาดก่อน เสริมหล่อจักหน่อยก่อน นี่เป็นไดหล่อบ่เอ้ย อุ้งตีนดำไปจักหน่อย อย่าว่ากันเด้อครับ ล้างแล้วเด้นี่ครับ ส่ำนี้แหละ เป็นหมานักเดินนักวิ่งครับ อุ้งตีนมันโดนพื้น อยู่หลายรอบครับ มันก็สิเมื่อมๆจักหน่อยนี่ เบิ่งหน้าหยังบักไดโนเสาร์ เบิ่งต้นข้าวเสริมหล่อบ่ นี่เลียขนครับนี่ทีละเส้นนี่ เป็นได หล่อฮ้าย เสร็จของเอ้ยลืมอยู่หน้ากล้อง แนมหน้าหยังบักไดโนเสาร์ แนมหน้าเฮ็ดหยัง นี่พอนาย อีโคบขี้ปุ่มเลยนี่ มาภาษาหยังนี่ภาษาหยังวะ ต้นข้าวเป็นหมาหลายภาษาเลยครับ แง้มเลยมี่ เอ้ คือบ่ดิ้นบ่ติงเว้ย ฮ้ายไอ้นี่ มันนอนเฝ้าต้นข้าวเฮ็ดหยัง ตาโคโลเบิ่งหน้าข้อยนี่ เบิ่งหน้าหลาย หมั่นไส้มันนี่ครับ งับขามันเลยนี่ นี่ ปุดแล้วคราวนี้ นี่สมน้ำหน้า หล่นแล้วครับ สมน้ำหน้า เลียอุ้งตีนโซกันครับ ให้มันฮู้ซะบ้าง ที่หม้องนี้มันของผู้ใด ของต้นข้าว ต้นข้าวโตเดียวผู้เดียวนี่แหละ เสริมหล่ออีกจักหน่อย เลียทีละเส้นทีละขน คือฟูแท้วะ เป็นไดครับหล่อบ่ครับ นี่ หล่อขนาดหล่อปะล่ำปะเหลือ หล่อแต๊หล่อว่า เป็นได ฮ่า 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 เซาแล้วไป คนถ่ายนี่สิเซาแล้วไป จะย่างหรือยังครับ จะหลับแล้ว เคลียร์พื้นที่บักไดโนเสาร์แล้ว สิม้อยแล้วครับคราวนี้ เฮ้ย บ่ธรรมดาเด้นี่ แชมป์ TikTok Thailand เด้นี่ครับ นี่ชนะเลิศเด้ เต้นจั่งใดนี่ เต้นจั่งใดให้ได้รางวัลนี่ ชนะเลิศครับ เว้ย อย่าหา อย่าให้ได้เอา อย่าให้ได้เอาจริงเด้นะ นี่ เป็นไดจิกก่อนเนาะ สิบ่ไหวละ ว่าส่ำนี้กันละเนาะ บ๊ายบายเด้อครับ